สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมไทยค่ะ ก็คือขนมหม้อแกงถั่ว ขนมหม้อแกงถั่ว วันนี้นะคะ อร่อยแบบบ้านๆ จะมาทำให้เพื่อนๆได้รับชม จะอธิบายให้ละเอียดนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำให้เพื่อนๆไปหัดทำตามกันง่ายๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือหอมแดงค่ะ หอมแดงเราก็ซอยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำหอมแดงมาเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะให้เราเตรียมกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันก็พอประมาณนะคะ จากนั้นค่ะให้เราใส่หอมแดงลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนในการทำหม้อแกงถั่ว น้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมแดงนะคะ เราจะไม่ทิ้งค่ะ วันนี้เราจะใช้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็เจียวหอมแดงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแยก อ่า หอมแดงที่เจียวเสร็จแล้ว แล้วก็แยกน้ำมันไว้ค่ะ ตอนนี้ก็คือหอมแดงที่เจียวเสร็จแล้ว จากนั้นน้ำมันที่ได้จากหอมเจียวค่ะ เราก็แยกไว้เหมือนกันค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก่อนที่จะนำไปแช่น้ำหนึ่งคืน แช่น้ำหนึ่งคืน เราก็จะนำมานึ่งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่เรานึ่งครบแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ถั่วเหลืองที่เราใช้เป็นยี่ห้อไร่ทิพย์ค่ะ ยี่ห้อไร่ทิพย์เราซื้อมาหนึ่งถุง เขาจะมีปริมาณทั้งหมด ห้าร้อย กรัม เราใช้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบ กรัม นำมาแช่น้ำหนึ่งคืน แช่น้ำหนึ่งคืน แล้วนำมานึ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือกะทิ กะทิเราใช้เป็นกล่องใหญ่เลย ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเกลือค่ะ ใช้เป็น หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นก็ใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ต่อไปใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ต่อไปค่ะ เราใช้เป็นไข่เป็ด ใช้ทั้งหมด สิบ ฟองค่ะ ส่วนปริมาณทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ กะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ หนึ่งกล่องใหญ่ใส่ลงไปให้หมดค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามมาด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นถั่วเหลืองลงไป ต่อไปค่ะ เราจะใช้ใบเตย สาม ใบนะคะ ค่อยๆตัดเขาเป็นท่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไป ขั้นตอนของใบเตย ถ้าใครไม่มีใบเตย ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่ไข่เป็ดลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้แตกค่ะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลายค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำมันที่เราได้จากการเจียวหอมแดงนะคะ ให้เราใส่ลงไป ใช้ทั้งหมด สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ทำการคนและคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปปั่นนะคะ เพราะฉะนั้นใบเตยค่ะ เราก็หยิบใบเตยออกให้หมด มาถึงขั้นตอนของการปั่นแล้วค่ะ ให้เราเตรียมเครื่องปั่น แล้วเราก็ตักสังขยาของเราไปปั่นค่ะ ถ้าเครื่องปั่นนะคะ เล็กไปค่ะ ก็ค่อยๆทยอยปั่นได้ค่ะ เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเททั้งหมดลงในกระทะค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำเขามากวนโดยใช้เป็นไฟกลางค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ทัพพีที่อยู่ในมืออย่าละมือนะคะ คนไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราละมือเนี่ย เรากลัวว่าสังขยาของเราข้างล่างเนี่ยมันจะเกาะตัวแล้วมันจะไหม้นะคะ ตรงนี้ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่สังขยา ถั่วเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็ยังคนไปอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่เราจะเอาความข้นที่เท่านี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สและเราก็ยังต้องคนอยู่นะคะ เราจะทิ้งเขาไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นพอเย็นแล้วเราจะนำเขามาปั่นอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะไปอบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็ปั่นค่ะ เอามาปั่นอีกหนึ่งรอบ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมถาดหรือว่าเป็นแม่พิมพ์นะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมแดงค่ะ แล้วเราก็นำน้ำมันนะคะ ทาให้รอบทั่วถาดเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดถาดนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราเทสังขยาลงไปให้เต็มถาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมแดงนะคะ ก็โรยลงไปที่หน้าขนมเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำหม้อแกงไปอบนะคะ เราก็จะทำการวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เมื่อวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำหม้อแกงเราไปอบเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาที ส่วนความร้อนนะคะ ใช้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ ส่วนไฟก็ใช้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างค่ะ ตอนนี้ก็รวบรัดตัดมาที่ หนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีแล้ว เปิดเตาอบออกมาค่ะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะคะ ดึงหม้อแกงออกมาค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหม้อแกงของเรานี่สีสันเนี่ยได้เลยค่ะ ลักษณะของขนมหม้อแกงถั่วนะคะ ก็จะมีหน้าที่เป็นแตกๆแบบนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ หอมแดงที่เราได้เจียวไว้นะคะ ให้เราโรยไปที่หน้าขนมหม้อแกงเราเลยค่ะ ก็มีอยู่สองแบบนะคะ โรยก่อนกับโรยทีหลัง แต่วันนี้เราจะโรยก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นๆสี่เหลี่ยมค่ะ ขนมหม้อแกงนะคะ ในการที่เราจะตัดเนี่ย เราจะต้องทิ้งให้เขาเย็นสนิทนะคะ เย็นสนิทนี่ก็ต้องใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือมันเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราทิ้งเขาไว้แล้ว สองชั่วโมง ตอนนี้ก็ตัดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดขนมหม้อแกงกัน เริ่มจากการใช้ไม้บรรทัดค่ะ เราก็วัดนะคะ ว่ามันมีขนาดกี่นิ้ว ตอนนี้มีทั้งหมด สิบ นิ้วค่ะ ก็จะได้ขนมชิ้นละ สองนิ้ว จากนั้นเรามาทำการตัดหน้าหม้อแกงกันเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการตักเขาขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายค่ะ เราก็จะใช้เป็นไม้พายนะคะ เป็นไม้พายซิลิโคนที่ซื้อตามร้านเบเกอรี่นี่แหละค่ะ ตักเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าขนมหม้อแกงของเราแล้วก็เนื้อนะคะ เป็นอะไรที่เนียนน่ารับประทานมากๆ แล้วก็เป๊ะมากๆเลยกับสูตรนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ขนมหม้อแกงถั่วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับขนมหม้อแกงที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆได้รับชม ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ วันนี้อร่อยแบบบ้านๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ